ครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับที่เห็นอยู่นี้เป็นรอกมือสองครับเป็น ของ Abu Garcia นะครับ Ambassadeur 7000 ก็ผลิตนี่ครับ Make in Sweden นะ ก็ริ้วรอยตามที่เห็นเลยครับ มีคลิกเสียงครับ สภาพก็ นี่ครับมีริ้วรอยตรงนี้นะ ขนาด จุสายก็มองเห็นชัดเจนครับ ริ้วรอยประมาณนี้ครับ ก็หมุนเดินหน้า ลื่นประมาณนี้ครับ การกลับทำงานปกติครับ Free spool Free spool ก็ลื่นประมาณนี้ครับ หัวเกจสายหมุนลื่นไม่สะดุดครับ ส่วนระบบเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนครับ ก็มีเลอะคราบ ฝุ่นคราบจาระบีหน่อยครับก็ไปเช็ดไปล้างเอาครับใครได้ไปก็ไปล้างภายในหน่อยครับ จะได้หมุนลื่นกว่านี้นะ ก็ใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดใน Lazada หรือ Shopee ได้เลยครับมีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับสนใจทักแชทสอบถามได้ครับ คลิกเสียง ดังครับ คลิกเสียงดังดีนะ ก็ สนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ